สวัสดีค่ะตอนนี้ก็ถึงดูดูพ่อปลูกพริกกันแล้วนะคะวันนี้เราก็จะพาพี่ๆน้องๆมาปลูกพริกกันค่ะไปเลยค่ะสัพพิราจีอ๋อสุ่มขอยาคาเดยเนาะแงงแงงช่องถือช่อ,ชอางงามงาม,มานี่น้องวิจัเจะไงลไ่ะเนาะ

ไม่ทะยอยนูมาทยอยนะอก็ทะยอยไม่ทะยอยเลบีดอตนีาไปดกับปุ้นละเลวี่เราเจอกัน好不好啊？ต่างมันต่างกันจริงจริงไม่ต่างกันจะเหรใช่